ตอนปลูกต้นอ่อนถั่วลิสง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาพาไปรู้จักกับการปลูกต้นอ่อนถั่วลิสง ซึ่งเป็นพืชระยะสั้น ปลูกง่าย ใช้เวลาไม่นาน และสามารถนำไปบริโภคหรือแปรรูปสร้างรายได้เสริมได้ ต้นอ่อนถั่วลิสงเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เหมาะกับการปลูกในครัวเรือน และเหมาะกับนักเรียนที่ต้องการฝึกทักษะด้านการเกษตรค่ะ ถั่วลิสงที่นำมาเพาะให้งอกเป็นต้นอ่อน อายุประมาณ 7-10 วัน สามารถรับประทานได้ทั้งต้น ประโยชน์ของต้นอ่อนถั่วลิสงได้แก่ มีโปรตีนสูง มีวิตามิน B และวิตามิน C มีใยอาหาร ช่วยระบบขับถ่าย ใช้ประกอบอาหารได้หลายเมนู เช่น ผัด ลวก หรือนำไปแปรรูป นอกจากนี้ยังสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้อีกด้วยค่ะ หวานมากเพื่อนหนูชิมแล้ว
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกต้นอ่อนถั่วลิสงมีดังนี้ เมล็ดถั่วลิสงแห้งที่ไม่ผ่านการคั่ว ภาชนะสำหรับเพาะปลูกเช่นถาดกล่องหรือกะละมัง ผ้าขาวบางหรือกระดาษทิชชู่ น้ำสะอาด อุปกรณ์ทั้งหมดสามารถหาได้ง่ายและมีต้นทุนต่ำ
Wow.
ขั้นตอนในการปลูกถั่วลิสง แช่เมล็ดถั่วลิสงในน้ำสะอาดประมาณ 8-12 ชั่วโมง เพื่อช่วยให้เมล็ดอมน้ำและงอกได้ดี ขั้นตอนที่ 2 เตรียมภาชนะ โดยรองด้วยผ้าขาวบางหรือกระดาษทิชชู่ และพรมน้ำให้ชุ่ม ขั้นตอนที่ 3 วางเมล็ดถั่วลิสงในภาชนะเพื่อไม่ให้ซ้อนกันมากจนเกินไป ขั้นตอนที่ 4 ปิดทับด้วยผ้าขาวบาง และเก็บไว้ในที่ร่ม รดน้ำวันละ 2 ครั้งเช้าเย็น ระมัดระวังอย่าให้น้ำขังเพราะอาจจะทำให้เมล็ดสามารถเน่าได้
นี่คือผลลัพธ์จากการดูแลให้น้ำสม่ำเสมอจากสเปรย์ อาจจะยังไม่ขึ้นทั่วถึง วันที่ 4 ขึ้นครบแล้วก็จะได้อย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่รูกระบะเพาะ เท่าที่เราจะใส่ได้แล้วคัดเอาเมล็ดที่ไม่ขึ้นออกด้วย
A few moments later.
และเติมน้ำใต้ฐานกระบะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแก่รากถั่ว วางกระบะและใส่ฐาน และเก็บไว้ในที่มิดชิดแสง เข้าสู่วันที่ 5 ก็จะประมาณนี้ ช่วงที่ 5 การดูแลและการเก็บเกี่ยวประมาณ 40-50 วินาที เมื่อปลูกไปประมาณ 7-10 วัน ต้นอ่อนถั่วลิสงจะสูงขึ้นประมาณ 5-10 เซนติเมตร สามารถเก็บเกี่ยวได้โดยถอนต้นทั้งหมด หลังเก็บเกี่ยวควรล้างน้ำให้สะอาด และนำไปปรุงอาหารหรือแปรรูปทันที เพื่อให้คงคุณค่าทางอาหารและความสดใหม่ค่ะ ช่วงที่ 6 สรุปและปิดท้ายประมาณ 30-40 วินาที จะเห็นได้ว่าการปลูกต้นอ่อนถั่วลิสง เป็นการปลูกพืชระยะสั้นที่ทำได้ง่าย ใช้เวลาน้อย ใช้อุปกรณ์ไม่มาก และให้ประโยชน์ทางด้านโภชนาการและการสร้างรายได้ นักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องนี้ไปทดลองปลูกที่บ้านและนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่รับชมสวัสดีค่ะ หากใครอยากให้ดูดี สวยออกมาดูดีตอนใส่ถุงก็สามารถจับเป็นช่อๆใส่ได้เลยค่ะ นี่จับใส่ถุงแล้วทุกคน มัดปากถุงและเตรียมเอานำไปใส่ตู้เย็นให้เรียบร้อย และเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ